นี่ระบบน้ำสำคัญมากครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนะ รั่วครับ นี่ยังไม่รั่วแต่ลูกปืนมันแตกตัวนี้นะ เนี่ยเกือบหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเกือบหลุดแล้วตัวนี้ ใบบางทีมันหมุนตาม ใบนี่มันหมุนฟรีแล้วทำให้น้ำไม่วน วาล์วน้ำมันแตก มันไม่เปิดครับ ไม่เปิด สาเหตุที่ลูกปืนนี่มันแตก เพราะหม้อน้ำมันตัน หม้อน้ำตันเลยทำให้ ไอ้ลูกปืนทำงานหนัก ปืนทำงานหนักดูดิ คราบโอ้ไม่ไหวรั่วจน เนี่ยปะได้เลยไม่จบอ่ะมันตันตรงนี้เนี่ยตันตามร่องมันนะครับ เนี่ยตันตามร่องนี้นะ ตันพวกเนี้ย มันเดินไม่สะดวก บางทีเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันตันแล้วมันเลยทำให้ปั๊มน้ำทำงานหนัก น้ำทำงานหนัก ไอ้วาล์วน้ำก็ส่วนเปิดก็ต่างหาก อันนี้ก็ทำไว้หน่อยหนึ่งไว้ให้น้ำมันไหลได้ตัวนี้นะ นิดเดียว แต่ร่องนี้มันตันแล้วทำให้ปั๊มน้ำมันทำงานหนักครับ พอปั๊มน้ำทำงานหนักอันนี้ก็ลูกปืนพังครับ เนี่ยปั๊มน้ำแท้นะตัวนี้ ไอ้ร่องเนี่ยมันตันมันเดินไม่สะดวกครับ ผ่าออกมานี่ข้างในสกปรกมากเลยถ้าผ่ามานะ มองไม่เห็นเนี่ยถ้ามองเห็นเนี่ยข้างในสกปรกมากเลยดำมืดเลย มีแต่โคลนครับใช้ไม่ได้ ว้าว เปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวครับอย่าไปประหยัด เวลาเครื่องพังมา มีใครช่วยได้นี่ก็เปลี่ยนเถอะแสนโล80,000 โลเปลี่ยนทิ้งไป จะได้ไม่ต้องเสียค่าแรงหลายรอบ ไอ้พานเอาลิ้น toyota tiger ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ระบบน้ำหล่อเย็นต้องให้มันเขียวอย่างนี้นะ ยาหม้อน้ำ เปลี่ยนไปเลยยาหม้อน้ำ หรือใช้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ยาหม้อน้ำ นี่ผ่านอยู่ หรือใช้แบบทางกระป๋องนี้ก็ได้ที่เขาขายมีขายอยู่ เปลี่ยน หม้อน้ำใหม่เอี่ยมครับฝาแท้ สายพานเอาลิ้นปั๊มน้ำน็อตนี่แน่นหมดแล้ว นี่แน่นแล้วท่อยางนี่ใช้ได้มันนิ่มอยู่ไม่เป็นไร ท่อล่างก็ใช้ได้อยู่ โอเค อันนี้เปลี่ยนใหม่ละ เราพักใส่แล้วครับ โอ้ปล่อยความร้อนขึ้นอยู่ดีแล้วเครื่องไม่น็อกครับ โอเคละ เดี๋ยว mark ไว้ตรงนี้ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะยาง ยางนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เหลืออะไรอีก โอ้ ยังไม่ใส่กันชนหน้าครับ มันถอดน็อตหม้อน้ำไม่ได้ มันติดตรงนี้เลย เนี่ยหม้อน้ำถอดน็อตตัวบนถอดแค่นี้ได้ แต่ตัวล่างถอดไม่ได้ ชนอันนี้ ต้องคลายกันชนออก มันถอดไม่ได้ ติด นี่ถอดได้อยู่ แต่ตัวนี้ถอดไม่ได้ เพราะรถชนมาเบี้ยว เนี่ยคานเบี้ยว เห็นไหม ชนมาเลยเบี้ยวครับ เลยถอดไม่ได้ ครับ อ๋อ หม้อน้ำ โอ้ ไฟแดงมาเอี่ยมเว้ย 271.04 ครับ รีโว่ไฟแดงสีดำ โอ้ เข้าซอยมาเอี่ยมครับ อิจฉาครับ อิจฉา ทำงานอะไรได้เงินเร็วแท้ ท่อใส่เรียบร้อย น็อตใส่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค กลับบ้านได้วันนี้ครับ ระบบน้ำสำคัญมาก หม้อน้ำมันตันครับ ตันเลยทำให้นี่มันเสียครับ เปลี่ยนยกชุดอะ อย่าไปประหยัด ลืมตัวนี้ นี่ตัวนี้ด้วยนะสำคัญ นี่นะ หม้อน้ำเปลี่ยนแล้ว ปั๊มน้ำเปลี่ยนแล้ว วาล์วน้ำเปลี่ยนแล้ว ทำไมยังไม่หายร้อน ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ลืมตัวสำคัญเนี่ย ตัวนี้นะ ฟรีปั๊มนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อัดน้ำยาไปแล้วนะ 2 ขวด ถ้าวันหลังก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้นะ ฟรีปั๊มครับ ลืม เนี่ย ตัวนี้สำคัญ ใบพัดด้วย ตัวนี้ทำให้เครื่องร้อนไม่ร้อน ตัวนี้สำคัญเหมือนกันครับ สำคัญมากด้วย ตัวนี้นะครับ ฟรีปั๊ม ลืมไป ลืมไป ส่วนมากหลายร้านลืมครับ ลืมไอ้ฟรีปั๊มนี่แหละ เปลี่ยนมาหมดทุกอย่างแล้ว ยกเว้นฟรีปั๊มครับเนี่ย ไม่เปลี่ยนกัน ยกเว้นใบพัดนี่แหละ ไม่เปลี่ยน นี่แหละ ว้าว นี่ทำให้เครื่องไม่หายร้อนครับ โอ้ ร้านผลไม้เปิดแล้วครับ โอ้ นี่รถเยอะครับ เต็มเลย โอ้ มีรถใหม่ๆ ทั้งนั้นเลย ว้าว โอ้ เฮียทำเองครับ ไม่มีลูกน้องดูนะ หิ้วกล้วยวางแล้ว นู้นร้านมอไซค์ ทางนู้นร้านเชียงกงครับ แล้วร้านผลไม้อาหาร อันนี้ร้านไฟแนนซ์สองร้าน คอกพิททางนู้นครับเนี่ย คอกพิท ร้านไดนาโม แบตเตอรี่ครับ เขียวกันยางฝั่งนู้นนะ อันนี้ป้ายวรวุฒิโปรโมชั่นครับ ว้าว นี่ร้านปะยางครับ ปะยางครับ ขายโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ครับ ลืม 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 ขายครับขายโตโยต้า Mighty X ขายเงินผ่อนนะครับผ่อนได้อยู่ สภาพดีครับใช้งานดียางมียางอยู่ข้างในยางถอดไว้คำวันก่อน ขายเงินผ่อนครับ ยางศูนย์ช่วงล้อครับ โอ้วันนี้รถเยอะ เยอะครับบรรยากาศดี ว้าวโอ้ ไอ้ผลไม้ มีสี่ประตูขับอีกโอ้ยเราเป็นช่างไม่มีอะไรเลย แย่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  ช่วงล่างดีด้วยครับช่วงล่างดี เบรกเต็มเลยครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาแล้วครับน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาอยู่น้ำมันเครื่องดี แต่เบาะขาดหน่อยนึง ตามสภาพครับตามสภาพพื้นไม่ผุนะพื้นไม่ผุครับ พื้นใช้ได้อยู่เชื่อมมาอย่างดีเลยนี่ ใช้ไม่มีเสียอาร์คมาอย่างดีครับ เชื่อม เสียยากเงี้ยไม่ผุด้วย กลับบ้านได้แล้วคันนี้ครับเปลี่ยนหม้อน้ำครับ หม้อน้ำวาล์วน้ำปั๊มน้ำน้ำยาฟรีปั๊มครับเปลี่ยนหมดแล้วสายพานเอาลิ้น โอเคกลับบ้านได้วันนี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วเจ้าของรถมารับรถได้ครับ สตาร์ทเครื่องดูหน่อย พลาด เกียร์ว่างแล้วครับ ตัวนี้เผาหัวง่ายประมาณ3 วิก็ตัดแล้วเห็นไหม หัวเผาตัดเร็ว1 2 3 5 วิตัด ตัดง่ายครับโอ้ไม่อยู่ดีนะเครื่อง บ้านได้แล้วโอ้เครื่องรุ่นนี้ทนจริงเลย พอแต่เขาใช้โตโยต้าเลย เข้าใจแล้วทำไมคนชอบโตโยต้า ว้าว โอ้ ใส่366 ขับซิ่งทั้งวัน เปลี่ยนให้หมดเลยวาล์วน้ำเนี่ยครับอย่าไปประหยัด เปลี่ยนให้หมด วาล์วน้ำปั๊มน้ำเนี่ย